ันเป็นคุณสอปอปราวเนาะปัจจุบันปันกะเหตุงานอยู่ประเทศไทยมีครอบครัวอยู่ไทยสาเหตุที่ปันมาทาอินดีมก็คือปันมองว่าถ้าเกิดเมื่อหนึ่งอ่ะงานประจําที่ปันเหตุอยู่อ่ะปันบอสบายปันเหตุงานในเขาบอได้แน่นอนแหละเขาก็บดจ้างปันปันเลยมองหางานเสริมที่จะสามารถทําขวบงานประจําได้อ่าเอาง่ายๆก็คือ เป็นงานที่แบบรองรับถ้าเกิดเมื่อหนึ่งเฮาเห็นงานประจำโบได้ยังน้อยกับมีงานเสริมที่จะสามารถทำไรายได้ให้ให้เฮาช่วงที่เฮาบบสามารถเห็นงานประจำได้จนปันมาเจออินดีมหลังจากเจออินดีมปันก็เข้าไปศึกษาขอ้อมูลว่าใครเป็นเจ้าของและคผลตอบแทนเขาตอบแทนเองแบบไหน หลังจากนั้นพอฮู้ทุกอย่างแล้วผู้ข้อมูลทุกอย่างแล้วปันก็เลยตัดสินใจสมัครสมัครเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทําจนเกิดรายได้แพในหนึ่งอาทิตย์เนาะตอนนี้ปันกาศทามาประมาณหกเดือนแล้วรายได้ตอนนี้ก็คืออาจจะยังบ่หลายแต่ก็เข้าบัญชีทุกอาทิตย์เนาะฝากบอกอาคนที่กำลังมองหารายได้เสริม ลองเปิดใจเขามาศึกษาอินดีมเบิ่งเนาะเพื่อมันจะตอบโจทย์ให้กับชีวิตเราได้และที่สำคัญอินดีมคือมันสามารถส่งต่อให้ลูกหลานได้เป็นมรดกให้ลูกหลานเราได้เลยเนาะสนใจก็ถักมาเด้อ